ตะลุยสวนเกษตรน้องนิตย์สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราค่อนข้างที่จะเงียบไปนานนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนมะเขือเปราะกันนะคะ ผ่านไปแล้ว 50 วันมะเขือเปราะของเราโตขนาดนี้แล้วนะคะ 50 วันผ่านไปนะคะ เราก็เริ่มทำสาวให้เขานะคะ ก็คือตกแต่งพวกกิ่งก้านใบต่างๆนะคะ ใบล่างนะคะ เราตัดออกหมดแล้ว อันนี้คือตัดเสร็จไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ วันสองวันที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยจะพามาชมกันค่ะ มะเขือ 50 วันผ่านไปนะคะ ตอนนี้เขาก็มีลูกแล้วนะคะ ติดลูกเริ่มสวนของเรานะคะ ประมาณ 1 เดือนนิดๆกว่าๆนะคะ ประมาณ 1 เดือน 8 วัน 9 วันนะคะ เขาก็เริ่มมีดอกออกมาให้นะคะ แล้วก็ลูกตอนนี้ 50 วัน ลูกก็ประมาณนี้แล้วค่ะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็น ทรายปนกรวดนะคะ แต่การปลูกของเรารอบนี้ก็คือเราจะคลุมพลาสติกให้เขานะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ เราจะเห็นว่าการคลุมพลาสติกนะคะ ทำให้ความชุ่มชื้นของดิน ไม่หายไปเร็วอย่างดินทรายที่เราปล่อยไว้นะคะ เขาจะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้ต้นมะเขือของเราก็จะสดชื่นอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ ค่ะวันนี้วันแรกเลยที่เราเริ่ม ทยอยเก็บออกไปนะคะ การคุมแปลงของเราบริเวณต้น บนร่องนะคะ จะไม่มีหญ้า ดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ค่ะเดี๋ยวให้ดูดิน เจออีกลูกแล้วจ้า อันนี้พร้อมที่จะเก็บนะคะ ไซส์นี้นะคะ ขนาดนี้ที่เราคัด เวลาที่เราคัดก็จะเป็นไซส์สวยนะคะ เป็นขนาดที่พอดีพอเหมาะนะคะ อันนี้ก็ จะราคา แพงเนาะ เก็บได้เลย เรียบร้อย เพื่อน 50 วันแล้วนะคะ ขั้วสีเขียว แล้วก็มีความหนาเนาะ สภาพแข็งแรง ผิวเรียบเนียนนะคะ รสชาติหวานแล้วก็กรอบค่ะ มะเขือ 50 วันแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาก็เริ่มมีลูกแทบจะตอนนี้คือมีลูกทุกต้นนะคะ แต่ว่าบางต้นก็ยังแบบลูกเล็กอยู่ แล้วก็มีลูกที่สามารถเก็บได้แล้วนะคะ ติดๆกันเลย อันนี้ก็คือขนาดนี้ก็คือเก็บได้แล้วนะคะ สวยค่ะ แบบนี้สวย เห็นไหมคะ เขามีทุกต้นเลย มีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ลูกเล็กติดอยู่ มีลูกเล็กๆให้เห็นนะคะ เนี่ย หนึ่งต้นมีกี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อยู่ด้านโน้นอีก สี่ ห้าลูก ด้านโน้น ข้างบนอีกนะคะ ข้างบนมีให้เห็นอีกนะคะ มีนะคะเนี่ย ลูกจะมีครบทุกต้นเลยค่ะ มีทุกต้นจริงๆ มีดอก มีลูกครบทุกต้นค่ะ แต่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ ค่ะ จริงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นู่นต้นนู้นอยู่ไกลๆเลย จริงนะคะ โซนนี้นะคะ เราก็เก็บหมดแล้วเรียบร้อย วันนี้เก็บเท่านี้ก่อนนะคะ เก็บโซนนี้ก่อน เดี๋ยววันหน้าค่อยเก็บโซนถัดไปเนาะ กำลังสวยค่ะ ช่วงเย็นๆเนาะ นี่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูลูกมะเขือของเราที่เราเก็บมานะคะ วันนี้นะคะ เก็บได้เท่านี้ก่อน ลูกสวยๆทั้งนั้นนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็มี แต่ก็เป็นไซส์ที่เราส่งขายให้กับลูกค้าประจำของเรานะคะ งามๆงามๆค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 โลได้นะคะ ประมาณ 2 กิโลกรัมค่ะ ลูกเขาใหญ่หน่อยนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ 2 กิโลของวันแรกค่ะ